ครับวันนี้มาดักอีกวันที่สองนะครับ ซ้ำหมายเดิมแต่ว่าวางที่ดักจุดใหม่นะครับ นะครับ ครับเหยื่อมั่วๆนะผลงานเหยื่อมั่วๆครับเขย่าให้ดูเลย เนี่ย นี่ครับ ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เอาผลงาน เหยื่อมั่วๆให้ดูไปเลยนะครับ นี่ครับ ผลงานเหยื่อมั่วๆนะ เห็นอะไรไหมครับนั่นนะ เห็นอะไรไหมครับ นี่ปลาบูก็มานะครับ เหยื่อมั่วๆนะเหยื่อมั่วๆสนใจสั่งได้นะครับโลหกสิบบาทครับทางไกลค่าส่งหกสิบนะครับ เนี่ยนะครับ อ่า เนี่ยครับ ที่ดักหกอันนะยังขนาดนี้นะ เนี่ยนะครับหยิบปูออกแป๊บนึง ปล่อยลงน้ำครับเราไม่เอา นี่ครับ เห็นไหมครับนั่นนะเห็นไหม นี่ครับอันสุดท้ายนะ เนี่ย เห็นไหมครับ จะยืนบังแสงไว้ให้ นู่นนะครับ ครับเดี๋ยวจะรวบแล้วจะ ถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ